นี่เป็นสภาพหาดสมีหลาต่อเนื่องไปถึงหาดชลาทัศน์อยู่ในเขตอำเภอเมืองสงขลาค่ะนอกจากขยะที่ลอยมาจากทะเลแล้วยังมีก้อนน้ำมันดินที่เป็นก้อนเกล็ดสีดำแบบนี้คล้ายกับน้ำมันเครื่องกระจายอยู่ทั่วนะคะพอถูกแสงแดดก็จะมีสภาพคล้ายกับน้ำมันเครื่องถ้าไปสัมผัสไปเหยียบก็จะติดตามร่างกายล้างออกได้ยากค่ะ นอกเหนือจากเรื่องของความสกรปรกแล้วนะคะก็ยังกระทบต่อทัศนียภาพการท่องเที่ยวและกิจกรรมทางชายหาดค่ะสร้างความกังวลให้กับชาวประมงด้วยนะคะเพราะว่าพอลอยไปติดกับเครื่องมือประมงก็จะทําให้เกิดปัญหาในการจับสัตว์น้ําก้อนน้ำมันดินแบบนี้มักจะลอยเข้ามาในช่วงที่คลื่นลมในอ่าวไทยมีกำลังแรงค่ะ ในเขต6อำเภอของสงขลาและอีกหลายจังหวัดในภาคใต้ฝั่งตะวันออกมักจะเผชิญปัญหานี้คนที่เขาอาศัยอาศัยอยู่ในเขตชายฝั่งบอกนะคะว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกๆปีถึงแม้จะเคยมีเจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างไปตรวจสอบแต่ก็ไม่ชัดเจนว่ามาจากที่ไหนกันแน่รวมถึงไม่มีแนวทางที่ชัดเจนว่าจะแก้ไขอย่างไรค่ะ